สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ พันธยาพามาเบิ่งเขา เขาหนาพี่น้องเนาะ <coughs> มันก็เริ่ม ฝักนี้ก็เริ่มจะสุกแล้ว ก็ได้หลายวันเติบแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ มาเบิ่งเขานาแล้วพี่น้อง มันก็จะมีน้ำอยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้ โอ้เดี๋ยวนี้คือว่าเขามัน ดำพี่น้อง เขาดำเนาะตัวนี้ น่าจะมี เอาสิไปเบิ่งมันก็สิมีนะ หนู เบิ่งหนูพุกหนูพุกมากินบ่พี่น้อง <coughs> น่าจะมีหนูพุกนะเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายวันเติมแล้วเราบ่ได้มาเนาะ ว่าพี่น้องนะช่วงนี้ข้าพเจ้าบ่ได้เข้าป่าเพราะว่า ฝนเขาก็หยุดเสาได้สองมื้อสามมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้แดดก็ออกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้แดดออกแล้วก็ เอาซี่นะ ใส่เมียไข่เครื่องแล้วก็ซีเข้าป่าพี่น้อง เดี๋ยวนี้มีไก่ป่าพี่น้องเอ้ยยามนี้ไก่ป่าเริ่มขามแล้วพี่น้องเอ้ยยามนี้เนาะ ยามนี้ไก่ป่าก็เริ่มขามแล้ว ประมาณ เดือนปลายก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง ไม่ท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศ งามงามพี่น้อง ไม่ได้เอาของกินมา ตัวกระป๋องตัวนี้นะเป็นพี่น้องอยู่สหรัฐเนาะเขาจะส่งมา ก็เป็นเนื้อ เป็นเนื้อนะ ปลา ปลาเมี่ยงเขาจะว่าเป็นปลา ปลาทูน่าหรือว่าเป็นปลาเมี่ยง ตัวนี้ตัวนี้เขาจะไม่ได้ซื้อนะตัวนี้เขาจะเฮ็ดเองพี่น้องตัวนี้ มันจึงบ่มีโลโก้นะเขาจะซื้อกระป๋องตัวนี้มาแล้วเขาจะไป ยิงมาแล้วก็เขาจะเฮ็ด ใส่กระป๋องตัวนี้มันจึงบ่มีโลโก้พี่น้องนะตัวนี้ แล้วตัวนี้เป็นของจีนตัวนี้นะ เขาจะฝาก คือกันแต่ตัวนี้เป็นของจีนเนี่ยตัวนี้ตัวอยู่บ้านก็มีไข่พี่น้องอยู่ไทยอยู่ลาวก็มีไข่หมดตัวนี้ เป็นไข่นกกระทา แต่ตัวพิเศษมันจะเป็นตัวนี้ เนื้อปลาตัวนี้ครับจะบ่ได้ซิมจักเทื่อแล้วพี่น้อง เราส่ง จากอนาสหรัฐมา ตัวนี้ เอาสีแกะข้างในเบิ่งว่ามันก็สิแม่นหยังพี่น้อง ตัวนี้ปลา ของกินของหายากนะตัวนี้ ลองแกะตัวนี้เบิ่งมาตัวนี้เป็นข้างในจะเป็นข้าพเจ้าก็เคย อยากเบิ่งเนาะพี่น้อง อืม ข้างในเป็นแบบนี้พี่น้อง อืม อืม มันจะมีรสชาติมันจะเอาน้ำหวานเปรี้ยวพี่น้อง อืม มีหลายเติบพี่น้อง <coughs> ตัวนี้บ่มีขายนะตัวนี้เขาเจ้าเฮ็ดโดยเฉพาะพี่น้อง คนจากสหรัฐอเมริกา เขาเจ้าเฮ็ดโดยเฉพาะนะ เป็นปลาทะเลเนาะ บรรยากาศอยู่ อยู่นาเนี่ยพี่น้อง อากาศ เย็นเนาะ อ่า สุดยอดเลย อืม สุดยอดเลย อยู่นี่เป็นนกกระทาตัวนี้ข้าเจ้าคิดว่าทุกคนจะได้กินแล้วตัวนี้นะ ทุกคนน่าจะได้กินแล้วแต่ น้ำตัวนี้ น้ำตัวนี้จะเค็มพี่น้อง ส่วนมากเนี่ยทุกคนจะบอกกินนะแต่น้ำตัวนี้กินแล้วมันจะแซ่บพี่น้อง <laughs> ทุกคนจะไม่ได้กินน้ำตัวนี้เนาะกินแต่ไข่แต่ ตัวนี้พันธยานี่กินน้ำนี่สุดยอดเลย ลองแกะไข่ตัวนี้กินดู อันนี้เป็นไข่นกกระทาพี่น้อง ตัวนี้ฝั่งลาวก็มีไทยก็มีพี่น้อง เขาเจ้าไข่หมดตัวแห้งนะพี่น้อง แต่ตัวกระป๋องตัวนั้นเป็น พี่น้องอยู่สหรัฐอเมริกานะพี่น้องเขาเจ้าส่งมา เป็นเนื้อปลา เขาจะเป็นปลาเป็นปลาทูน่าบอกหรือเป็นแต่ปลาเนี่ยเขาเจ้าว่า มันแซ่บหวาน ไข่ ไข่นกกระทาพี่น้อง อันนี้เป็นนกไข่เป็นไข่นกกระทาเลี้ยงพี่น้องบ่แม่นไข่นกกระทา ปลาเลย <laughs> แซ่บ ไข่นกกระทา โอ้มันจะมืดๆนะพี่น้อง อืม ลองเสียมตัวนี้ดู ตัวนี้เป็น อ้า ได้ละ อืม อืม ตัวนี้ไม่เคยกินเลยทีนี้ สุดยอดเลยปลาตัวนี้ สุดยอด สี่ <coughs> สี่เมื่อแล้ว สี่เมื่อบ้านเราแต่เขา มันก็เริ่ม แต่ฝนบ่ตก แถวนี้พี่น้องเนาะ <coughs> แถวนี้ฝนตกเนาะแต่มันบ่ค่อยตกแห้งปานใด <coughs> น้ำก็เลยบ่ค่อยมีแต่ก็ประมาณนี้แหละถ้าว่ามันงามกว่านี้ก็เขาก็ล้นหมดละก็ประมาณนี้แหละเนาะถ้าว่ามีน้ำไหลแล้วก็ถ้าว่าเขางามกว่านี้แล้วเวลาเขาสุกแล้วมันจะล้มหมด <coughs> มันก็ประมาณนี้มันจึงพอดีเนาะพี่น้องเดือนไปก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วเขาตัวนี้ก็ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ